มองว่าปายรักนุกมากปายนู่นนี่นั่นมากเจออะไรปายอยู่ข้างนุกคุณนุกอะอยู่ข้างปายไม่แพ้ปายอยู่ข้างนุกนะเขาดูแลนุกดูแลปายดีมากนุกแคร์ปายมากแคร์ทุกอย่างนุกยอมไม่เลือกของกินอะมีทั้งของนุกชอบของปายชอบนะแต่นุกเลือกที่จะแบบปายเอาอะไรนุกเอานั่นแหละครับเพื่อให้ปายได้กินสิ่งที่ปายชอบคืออะไรมันมันเป็นความใส่ใจอะทุกคนมันเป็นความใส่ใจที่ที่นุกเขามีให้อะแล้วนุกเป็นคนที่เอาจริงๆอะนุกนุกพูดอะเวลานุกพูดอะมันนุกไม่สามารถพูดทุกสิ่งที่นุกคิดได้นุกเป็นคนที่มันพูดไม่ออกอะมันเหมือนแบบเขารู้สึกอะไรเขาพูดออกมาไม่ได้เขาเหมือนแบบไม่สามารถสาธยายสังเกตนุกจะชอบผิดผิดผิดถูกถูกเวลาจะพูดความรู้สึกเพราะน้องไม่สามารถบางทีมันต้องเป็นอีสานมาเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะคือน้องไม่สามารถอธิบายได้ขนาดนั้นอะเออใครขี้หึงกว่ากันถ้าถามว่าใครขี้หึงนุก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 จะห่วงปายมากกว่าปายห่วงนุกคือเวลานุกทำอะไรปายก็จะไม่ได้อะไรมากปายก็จะแบบไม่ได้อะไรไม่รู้ดิอาจจะไม่ได้แสดงออกมากเนาะเนาะบางอย่างก็อ่ะเนี่ยยืนยันจากปากตาเลยอะเขารักกันทุกคนเออจริงฟินหวานหนึ่งแมทพี่ตาลคะพี่ตาลคิดว่าสักวันเขามีขันหมากไหมคะแอบมโนความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์สองสองอย่างสองด้านนะทุกคนถ้าถามกันนะมันเป็นความสัมพันธ์แบบว่าตาลยืนยันได้หนึ่งอย่างตาลพูดได้หนึ่งอย่างนะว่าเขาจะไม่มีวันยอมเสียใครไปจากใครแน่นอนเขานุกจะไม่มีวันยอมให้ปายหายไปจากชีวิตแน่นอนและปายก็จะไม่มีวันยอมให้นุกหายไปจากชีวิตแน่นอนแปดแปดแปดเลขสวยจังแน่นอนจริงๆทุกคนใครกำลังมองน้องเอ่อยังไงตาลอยากจะบอกว่าประโยคนี้ใช้ได้จริงนะเขาไม่มีวันยอมให้ใครออกจากชีวิตใครแน่นอนจริงๆเขาผ่านกันมาเยอะมันเป็นเขาสองคนมันเป็นมันเป็นอะไรที่สุดจริงๆทุกคนเขาเคยลำบากทุกคนเคยดูไหมที่ปายไลฟ์แล้วบอกว่าเออคุณนุกอยากกินบุฟเฟ่มีตังห้าร้อยบาทก็กินแล้วกลับมาอดนำกันจริงทุกคนเขาเคยอดด้วยกันเขาเคยมีด้วยกันทุกคนเห็นไหมว่าครั้งช่วงแรกๆที่นุกกับปายเริ่มมีงานเริ่มมีพี่ เอฟ ซี รักนุกกับปายไปกิน เอ็ม เค ด้วยกันสองคนกิน เอ็ม เค ด้วยกันสองคนเชื่อไหมทุกคนก็นุกเคยบอกว่าตอนนั้นปายอยากกิน เอ็ม เค มากเลยแต่มีเงินติดตัวคนพันกว่าบาทถามว่ากิน เอ็ม เค ได้ไหมกินได้สองคนนะสองพันกว่าบาทแต่ถ้า